สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1436 วันนี้เวลา 15:51 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติเขตหนองจอกทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1436 งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 53 ระหว่างวันที่ 7-9 มีนาคมนี้เป็นงานฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิมเพื่อให้รำลึกถึงคำสอนของศาสดามูฮัมหมัดและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีนิทรรศการที่เกี่ยวข้องและแสดงถึงความจงรักภักดีในฐานะองค์อัครศาสนูปถัมภกและทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของประสบนิกรชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาและมีกิจกรรมทางวิชาการวัฒนธรรมอิสลามและประเพณีที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตมุสลิมที่บูรณาการกับสังคมไทยเช่นการทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อคัดเลือกผู้ชนะเลิศไปร่วมทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานระหว่างประเทศที่ประเทศมาเลเซียการทดสอบกอรีในกลุ่มประเทศอาเซียนการฉลองจบหลักสูตรการเรียนวิธีการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานของเยาวชนมุสลิมกว่า 5,000 คนการอภิปรายทางวิชาการกิจกรรมสตรีและการออกร้านขององค์กรสถาบันทั้งภาครัฐและเอกชน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ เวลา 18:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชิเกกสุซาโตะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประธมาภรณ์ช้างเผือกแก่เอกอัครราชทูตด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเซนอนคุกชักเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปแลนด์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ นายบรรพตหงทองนายกสมาคมราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการบริหารสมาคมและที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นรายได้จากการจัดกิจกรรมการแข่งขันรถยนต์แรลลี่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายจรัมพรโชติกเสถียรกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและคณะกรรมการพิจารณาการให้ทุนการศึกษาวราพัฒน์ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนำนางสาวชยานิตพฤกษภานิชผู้ได้รับทุนวราพัฒน์ประจำปี 2556 และนางสาวลลิตารัตนจิรวงศ์กับนางสาวนภัสสรธีรเนตรผู้ได้รับทุนวราพัฒน์ประจำปี 2557 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานทุนการศึกษา โอกาสนี้ผู้ปกครองของผู้ได้รับพระราชทานทุนร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนิสิตนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มีผลการเรียนดีและสอบได้เป็นที่หนึ่งประจำปี 2557 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญรางวัลเรียนดี รองศาสตราจารย์สาโรจน์สิริสันสนียกุลผู้ได้รับรางวัลการประกวดตำราดีเด่นประจำปี 2557 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณและคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและคณะอนุกรรมการตัดสินตำราดีเด่นเฝ้าทูลละอองพระบาทพระราชทานเข็มที่ระลึก นายบัญชรจันดาผู้อำนวยการโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นำผู้แทนครูผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยและผู้แทนสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่และครูที่ปฏิบัติการโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยมาเป็นเวลา 30 ปี 20 ปีและ 10 ปีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเครื่องหมายที่ระลึกกับนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญกระดานชนวนกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธมงคลปัญญาสมวัตรบรมนาถบพิตร ประชาชนทั้งจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดพร้อมใจไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงครับ ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนที่เดินทางกันมาพร้อมครอบครัวและเป็นผู้แทนจากองค์กรต่างๆอาทิสมาชิกชมรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอลี้จังหวัดลำพูนสมาชิกชมรมคนรักในหลวงตำบลควนสุบรรณอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลกะหรออำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรังและตำบลแม่หวาดอำเภอทานโตจังหวัดยะลาสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กองทัพภาคที่ 3 จำกัดจังหวัดพิษณุโลกตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์สระบุรีชลบุรีและสมุทรปราการทยอยไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงซึ่งต่างนำแจกันดอกไม้วัตถุมงคลและสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนมาโดยตลอด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ